สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วนะคะ ก็คิดถึงทุกคนวันนี้จะมาสอนเจสสิก้านะคะทำข้าวผัดเนาะแบบง่ายๆสไตล์ของดิฉันเองนะก็เป็นหัดทำเพราะว่าอีกหน่อยก็จะไปอยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าอยู่หอพักนักเรียนจะได้ทำเองเป็นเนาะอันดับแรกก็คือ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
Oil?
Oil อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
I don't know.
Oyster sauce
Okay.
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
Mm-hmm.
แล้วก็ข้าว rice แม่พาหุงข้าวหรือยังจำได้ไหมว่าหุงยังไง You remember how to do that?
You water and then you put it on.
Water and ใส่แค่นิ้วเดียวใส่ลงไปน้ำ
Yeah.
ล้างข้าวก่อนนะเวลาทำ
Okay.
ข้าวอันนี้ทำข้าวผัดอร่อยมันไม่เหนียว งวดที่แล้วเจสสิก้าบอกอร่อยมากใช่ไหมงวดที่ last time
Yeah.
อ่ะใส่น้ำมันลงไป Put the oil พอละ
Now what?
เปิดไฟ เปิดไฟ
How do I do it? I forgot. Do I keep pressing it?
เออ แล้วก็ตัวนี้
This one. That high?
เออ นั่นแหละไป ปกติแล้วเขาจะใส่กระเทียมเจียวก่อน เขาจะเจียวกระเทียมก่อน แต่ว่าเจสสิก้าไม่กินกระเทียมเจียวใช่ไหม
What does that mean?
We have to put the garlic first in Thailand
Okay.
for the smell nice or something, but I don't think you eat it.
No.
ตัวนี้คนคนอันนี้สูตรของดิฉันเองนะคะท่านผู้ชมดิฉันทำประจำแบบนี้นะคะสำหรับคนที่มีสูตรอื่นก็สามารถทำตามสูตรของตัวเองได้นะคะดิฉันก็ทำสูตรที่เด็กๆกินว่างั้นนะคะท่านผู้ชม คนให้ทั่วลูกคนให้เข้ากันให้ทั่วๆให้น้ำมันระวังที่สุด
Yeah, no.
ห้ามให้มือมาโดนตรงนี้นะ เพราะว่ามัน hot
Mm-hmm.
คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ไข่เอาอันนั้นหรือจะเอาอันนี้ดี เอานี้ดีไหมเอานี้ไหมเอานี้ดีกว่า
Okay.
ใส่ไข่ลงไปเลยลูก Put the egg in.
Now,
What's the weather forecast for today, Japan?
Like this whole day.
Do I just
Raining often?
put it on?
Yes.
Ah, okay.
โอ้ไข่แดงดีจังเลย ระวังเปลือกมันจะมาโดน คนคนคนให้ ทั่ว
Oh, I'm gonna leave next time with these in it then.
คนให้เข้ากันเลยให้ทั่ว ไทยแลนด์เขาก็จะใส่ tomato ใส่ onion ด้วยนะจ๊ะ
Tomato.
They have to put tomato, onion,
Yeah, the tomatoes taste nice, yeah.
vegetable and onion, but Matthew not eat it. He like to plant thing.
Yeah. Mm.
ที่ไทยเราก็จะใส่หลายอย่างนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็น มะเขือเทศผักต่างๆนะคะผักคะน้าอะไรเงี้ยแต่ แมทธิวไม่กินนะคะแมทธิวกินยากนิดนึงก็เลยทำเป็นข้าวผัดแล้วก็กินกับไก่อะไรอย่างนี้นะคะเป็นข้าวผัดเฉยๆเนาะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะก็จะใส่พวกเครื่องปรุงนิดหน่อยแค่นั้นเองนะ คนให้ดากมันขึ้นไปหน่อยลูก turn over นะ ข้างบนอ่ะเออ จะได้แห้ง ผัดให้มันแห้ง เดี๋ยว ใส่อันนี้ลงไปลูก
No.
ซิดลงไปโหลด ซิดลงไปโหลด
What does that mean?
ประมาณเทลงไป พู
Yeah. What does that
หมดแล้วเหรอ พอละ คนคน คนให้ทั่ว Turn over หน่อยลูก Turn over อีก เอา sugar มาใส่
Okay. How much?
Tiny bit. One, so one there one spoonful. เอาอีกช้อนหนึ่งดีกว่าช้อนเล็กมาก นั่นแหละพอละ คนให้เข้ากัน Turn over นะ
Mom.
เอาช้อนมาเอาช้อนมาเดี๋ยวแม่จะใส่รสดีให้ อันนี้เป็นรสดีนะคะท่านผู้ชมใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ ใส่เพื่อมันจะได้มีกลิ่นหอมของกระเทียมนะคะที่ดิฉันใส่อันนี้เพราะว่าในคนอนะคะในผงคนอเนี่ยมันจะมีกลิ่นกระเทียมเยอะนะคะ ส่วนรสดีมันจะไม่ค่อยมีกลิ่น กระเทียม
What's that called in English?
Is I give you a package to looking
Okay.
ไหนล่ะซอส เดี๋ยวซอยซอสก่อนแป๊บนึง ชิมดูที่มันอร่อยหรือยัง
Okay.
Daddy บอก love me เจสสิก้า
Okay.
Are you live?
Yes สามีก็บอกรักตลอดวันนะคะทั้งวันยันค่ำ
Mm.
Yeah.
That's good.
อร่อยยัง คนให้มันทั่วๆลูก
I don't know, I can't because it always goes over.
ชิมหรือยัง
Yeah, it tastes nice.
ให้มันแห้งๆเดี๋ยวผัดให้มันเป็นแห้งๆเลย คนหน่อยลูกคนหน่อย turn over
I can't, it always
มันจะหกใช่ไหม
Yeah, ah!
ยุดสองอันเนี่ย
Like,
ชิมหรือยังเมื่อกี้
yeah, it tastes good. But you can try it. I only had a little bit.
Daddy บอก smell good อร่อยแล้ว ผัดไปเรื่อยให้มันแห้ง มันเค็มไปหรือเปล่าเนี่ย ใส่หลายอย่างเกิน มันคนให้มันทั่วๆนะลูก อร่อยแล้ว แพทเทียว แพทเทียว มาชิมอันนี้ฝีมือเจสสิก้าซิมันอร่อยไหม พอละสุกละ ตาเสื้ออะไรอะ ชิมดูสิ
Okay.
ใส่น้ำตาลอีกไหมพอหรือยัง
I don't know.
Up to you if you think it's yummy, it's enough. ทำอย่างนี้ตักขึ้นมาแล้วเทลง
I can't taste it very well.
ไม่ taste อะไรเลยเหรอ
No, it's because I brushed my teeth. It tastes a bit like toothpaste.
ทำอย่างนี้จ้ะ
Yeah, I'm good drink. I'm really thirsty.
ทำเป็นไหมทีนี้
I think so.
ไม่ได้ยากอะไรเลยใส่อย่างละเล็กละน้อยใส่นิดหน่อยก่อน เดี๋ยวมันจะเค็มเข้าใจไหม
Mm-hmm.
ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มไม่อร่อย อร่อยไหมที่ฝีมือเจสสิก้าเหมือน แม่ทำ
It's really bad.
<laughs> โอ้ยแม่ทิวเอ้ย
Your cooking's horrible.
แม่จริงเหรอ เสร็จแล้วนะคะ อาหารของเด็กๆวันนี้ส่วนพวกผลไม้เราก็จะมีผลไม้ตามนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะมีสตรอเบอรี่
It's not raining now.
นะ อร่อยไหมคะ
Yeah.
ชิมดูสิฝีมือตัวเองอร่อยไหม
Oh, I was about to sneeze then just a minute. It's really good.
ถ้าทำข้างหน้าเอาเองจะทำเป็นไหม
Hmm?
Next time you can cook in your own.
Maybe.
เอาละค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็มาดูคลิปนะคะวิดีโอเจสสิก้าทำกับข้าวนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ